ครับสวัสดีครับ วันนี้แจ็คซ่าพาซ่อมจะพาทุกคนมาดูวิธีการเปลี่ยน ลูกปืน กากบาทของเพลากลางรถ Ford Ranger ตัว ที ห้า นะครับเครื่องดูทอง เดี๋ยวทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมตอนนี้เราก็อยู่กันมาดูกันที่ใต้ท้องท้องรถนะครับ ก็จะมีเพลากลาง เส้นนี้นะครับ มีลูกปืนกากบาทตัวหนึ่งอยู่ท้ายนะครับตรง ปลายตัว เฟืองท้ายนะครับมีน็อตสี่ตัวยึดอยู่นะครับ แล้วก็เรื่อยๆมาก็จะมีช่วงต่อ เพลายอยเพลากลางนะครับก็จะมีลูกปืนกากบาทตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ไปข้างหน้าอีกครับ ไปข้างหน้า ตรงปลายเกียร์นั่นก็จะมีลูกปืนกากบาทอีกชุดหนึ่งนะครับ ก็ฟอร์ดมีรุ่นนี้มีสามชุดนะครับ มีหน้ามี มีกลางนะครับแล้วก็ ท้ายครับสามชุดครับ แล้วก็จะมียอยตัวลูกปืนประคองเพลากลางนะครับตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้ครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูการถอดกันครับการถอดก็จะต้องถอดอ่า ถอดหน้าแปลน ตัวท้ายนะครับน็อตสี่ตัวนี้ห้อยลงมาก่อนนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็ อ่าถอดหูหิ้ว ตัวยอยตัวเพลากลางตรงนี้นะครับ แล้วก็ สามารถดึงเพลาถอยมาได้เลยนะครับแล้วเราก็มาถอดข้างนอกแล้วเราก็เดี๋ยวเปลี่ยน ลูกปืนกากบาทกันอยู่ข้างนอกนะครับเดี๋ยวขั้นตอนการถอดเดี๋ยวดูกันครับ ผมก็เดี๋ยวเอาแม่แรงขึ้นล้อไว้ก่อนนะครับเราจะได้หมุนเพลา เฟืองท้ายได้นะครับ ครับต่อไปก็ถอดน็อต ตัวประคอง หูตัวประคองเพลาครับ อีกตัวเป็นเบอร์สิบสี่ ครับก็ เหลือสักตัวนึงก่อนครับเดี๋ยวเราค่อยหิ้วนะ เสร็จแล้วเราก็มาถอดตัวเพลาท้าย ตัวหนึ่งครับ ครับก็พอดีเมื่อกี้เราคาไว้ตัวหนึ่งก็ห้อยไว้ก่อนนะครับอันนี้เราก็จะถอดออกละ ก็มือหนึ่งประคองไว้นะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันเผื่อมันตกใส่เรา ก็เพลากลางก็หนักก็เรื่องครับ โอเค ก็โยกสักหน่อยครับ จริงๆก็ถ้าจะถอดก็มาก่อนก็ได้ ฝั่งไหนฝั่งไหนนะครับมาไว้ก่อน อืม อืมมาไว้ เวลาใส่ก็จะได้ไม่ต้อง นั่นมาก โอเคครับ ครับมาถอด ตัวประคองเพลาออกเลยนะครับอ่าคราวนี้หนักแล้วครับ ก็เดี๋ยวผมจะปลดอันนี้ออกข้างนี้ โอเคครับ ปลดละ โอเคเราก็จะวางไว้ก่อน วางไว้ก่อน เสร็จแล้วเราก็จะถอยตัว อันนี้ออกมาครับอ่าชักมาชักเกียร์ออกมา ชักเอ่อเพลากลางออกมาจากจากเกียร์นะครับ อ่ะโอเคออกมาแล้ว ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราเอาออกไปพิจารณากันข้างนอกว่าจะต้องเปลี่ยนตัวไหนบ้างครับที่แตก โอเคครับ ครับผมก็ออกมาเรียบร้อยครับเพลากลาง ก็ ตรวจสอบกากบาทแต่ละตัวครับเริ่มจากท้ายก่อนก็ ดูว่ามันหมุนได้ไหมครับอย่างนี้นะครับ อ่าหมุนทางนี้ได้ไหม แล้วก็หมุนทางนี้ได้ไหมอ่า ลูกนี้ถือว่า ปกตินะครับอ่าเพราะว่า อ่ายังหมุนได้อยู่นะครับหมุนได้ทั้งสองด้านนะครับ หมุนนี้ ได้ทั้งสองด้านนะครับ อ่า ส่วนตัวกลาง ตัวกลางก็ ยัง หมุนได้อยู่ครับหมุนปกติอยู่ครับ อย่างนี้ครับ อย่างนี้หมุนนี้ แล้วก็ ข้างนี้ก็หมุนได้ครับ อันนี้ผมอาจจะรีไปบ้างนะครับก่อนหน้าก็จะมีเยิ้มหน่อย ส่วนตัวปลาย ตัวปลายก็ ตัวปลายก็ หมุนได้ครับ อืม ข้างนี้ก็หมุนได้ครับ แต่ดูสภาพภายในก็เดี๋ยวดูอ๋อ ฝาซีลนั่นแตกแล้วนะครับ แตกไปแล้ว เนี่ย แตกไปแล้วลูกปืนมัน ตัวฝาปิดลูกปืนมันหลุดมาละ โอเคครับ อืมก็มีเฉพาะตัวหน้านะครับเดี๋ยวเราเปลี่ยนกัน นะครับ ก็ส่วนอะไรที่จะเปลี่ยน ครับผม สำหรับรุ่นนี้ก็เป็น เพลากลางสามตัวลูกปืนกากบาทเพลากลางตัวสามตัว ของ Ford รุ่นนี้นะครับก็เป็นเบอร์ จี ยู ที ยี่สิบเก้า นะครับ อืม ตัวนี้ก็ของ ของเทียมนะครับก็ไม่เป็นไรครับนั่นจะพอใช้ได้ครับราคาไม่แพง ก็ผมสั่งออนไลน์มาครับ ครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้เดี๋ยวดูกัน โอเคครับ ยี่ห้อ Givib G I V I B นะครับไม่ใช่ จี เอ็ม บี นะครับอ่าก็ ประมาณนี้ ครับ โอเคเดี๋ยวเรามาถอด ชุด ลูกปืนเก่าออกแล้วเดี๋ยวเอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับอ่าแล้วเดี๋ยวมาประกอบกันครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูกันครับ ครับผมต่อไปก็เดี๋ยวเรามาถอด ลูกปืนเก่าออกนะครับวิธีการถอดก็ เครื่องมือต้องมีคีมนะครับมีคีม มีคีมมีตัวตอก มีคีมมีตัวตอกแล้วก็มีค้อนครับ ประมาณนี้เดี๋ยวลองดูกันครับ แรกก็เอากิ๊บออกก่อน ถอดกิ๊บออกก่อน ออกแล้วก็ เคาะสักหน่อยนะครับให้มันลงไปสักหน่อย เราเดี๋ยวเราเอา ข้างนี้ออก ขอให้ตัวลูกปืนเดิมมันขึ้นมานะครับ ใส่อย่างนี้ก็ได้ ขึ้นมา นี่ก็ปอกตีธรรมดาครับก็ใส่เข้าไปอย่างนี้ โอเค โอเค อ่ะหลุดมาแล้วครับข้างหนึ่ง นี่ลูกปืนเก่า ครับ อ๋อกินจระบีร้อนไหม้ไปแล้วครับ เลยข้างหนึ่ง ก็เหมือนกันครับ ผมเอาทิชชู่อุดปลายเพลาครับเผื่อดินทรายมันเข้าจะได้ไม่ต้องไปล้างเสียเวลานะครับ เพราะว่าตัวนี้มันต้องส่งเข้าไปในเกียร์ ผมจะต่อให้ลูกปืนมันกด ฝาลูกปืนตัวล่างลงไปครับ ดีสักหน่อยนะครับเผื่อ มันมีระยะ โอเคครับ นี่ครับ ก็ประมาณนี้อีกลูกนึงอ่ะ ออกมาแล้วก็ ข้างหนึ่งครับเดี๋ยวเราแต่ง ใส่ครับขึ้นแล้วญี่ปุ่นเดี๋ยวญี่ปุ่นเข้า ข้างอีกฝั่งหนึ่งก็คล้ายๆกันครับก็ แต่ว่าทางนี้เราจะต้องตีอันนี้ลง ลงทีละข้าง ผมเอาอันนี้ จับไว้สักหน่อยนึงครับ อ่ะโอเคครับ หลุดไปละ เหลืออีกข้างหนึ่ง ข้างหนึ่ง โอเคครับหลุดมาละสี่ลูก โอเค ก็ตรงไหนเป็นรอยแล้วก็ เอาตะไบแต่งนะครับแล้วก็กระดาษทรายแต่งเอา ก่อนจะเอาลูกปืนใหม่ใส่นะครับ ครับก็ผมเอาตะไบแต่ง แต่งรูที่เป็นรอยจากการเราตีไปแล้วนะครับก็พร้อมที่จะใส่ ลูกปืนตัวใหม่เข้าไปละ ก็ พอจะใส่ก็จระบี จระบีทา น้ำร่อมกันครับจะได้ใส่ง่าย ก็มันมีตัวอัดจระบีด้วยนะครับ ตอนเราใส่ก็เรากะว่าเราจะเผื่อเราอัดจระบีเนี่ยเราจะอัดข้างไหนให้มันสะดวกก็ ก็เอาออกมาข้างนะครับอันนี้มันอยู่ฝั่งเดียวกับเกียร์เนาะ มันก็จะสวมเกียร์อยู่อย่างนี้ เราก็กะว่าเอาอัดจากทางนี้แล้วกันครับ ก็หันหัวอัดจระบีออกทางนี้ ทีทางหน่อย ก็ดึงชิ้นนี้ออกมาอย่างนี้ครับ ก็ใส่ปืนเข้าไป เราจะใส่นี้เราก็โผล่นี้มาก่อนครับเราใส่ เม็ดลูกปืนมันจะได้ไม่ร่วงครับ เดี๋ยวร่วงมันจะใส่ยาก อย่างนี้ครับ โอเคครับ เราก็ เอา ค้อนเคาะสักหน่อย โอเคครับ แล้วก็กลับอีกด้านหนึ่ง มาอย่างนี้ครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนคล้ายๆกันครับเราก็ยก ยก ปืนขึ้นมาสักหน่อยครับ เพื่อให้ดูนี่มีระยะสวม เพราะว่าถ้าลูกปืนเม็ดมันร่วงมาเนี่ยมันจะใส่ มันจะใส่แล้วมันจะ มาชนกับปลาย แกนนะครับ เดี๋ยวมันจะตีไม่สุดนะครับเดี๋ยวมันจะใส่ปิ้นล็อกไม่ได้แล้วก็เดี๋ยวเสียหาย นี่ครับก็เดี๋ยวเรา มันต้องหมุนได้อย่างนี้ แต่ว่าต้องให้สุดนะครับเดี๋ยวเราจะ ตีให้มันเข้า ก็เอาลูกปืนเดิมลองก็ได้ครับ ตีจนมันถึง ตำแหน่งปิ้นล็อกนะครับ โอเคเราก็ เอาปิ้นล็อกใส่ ล็อกไว้ก่อนข้างหนึ่ง พวกของเทียมของเทียบอะส่วนใหญ่บางทีมันอาจจะ ปิ้นล็อกเนี่ยมันอาจจะหนานะครับ มันอาจจะใส่ยากเพราะว่าปิ้นล็อกมันหนา ถ้าเราไม่มีตัวเก่าก็เจียก็ได้ครับจะเจียตัวนี้ออกก็ได้ เจียปิ้นล็อกให้บางสักหน่อยก็ได้ครับเพื่อให้มันสวมเข้าง่าย นี่เราก็ใส่ ใส่ปิ้นล็อกไปก่อนข้างหนึ่งครับ เดี๋ยวเราก็พลิกกลับมา ลองเคาะๆฝั่งนี้เข้าครับ โอเคครับเคาะ เกือบสุดเลย เริ่มฝืดแล้ว ของเทียมก็ บากหน่อยครับ นี่เราก็ โอเคครับ ก็หมุนๆฝืดแล้วก็เคาะๆหาสักหน่อยครับ ครับก็จะหมุนคล่อง ให้มันขยับเข้าตำแหน่งตรงกลาง โอเคครับเสร็จแล้วใส่อีกข้างหนึ่ง ก็เหมือนเดิมครับเอาจระบีทาก่อน จระบีทาสักหน่อย จะได้เข้าง่าย ก็เหมือนเดิมครับถอด ลูกปืนชุดนี้ออก นี่ครับ ออกมาก่อน เสร็จแล้วเราก็เอานี้เข้าไป ถอดทีละข้าง เดี๋ยวมาข้างนี้ดีกว่า จะลำบากนิดนึงครับต้องหาเหลี่ยมเข้าดีโอเค เข้าไปแล้ว ครับโผล่มางี้แล้วเราก็ โอเคครับ โอเคครับเข้าละ ก็เดี๋ยวเรา ตอกให้มันเข้าตำแหน่ง คลิปล็อกแล้วกันครับ อีกสักหน่อย โอเค เดี๋ยว คลิปล็อกใส่ โอเคครับ ก็ฝืดหน่อยก็เคาะ เคาะหาครับ อืม โอเคครับ โอเคครับโอเคครับเรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราเอาไปประกอบ อ่าใส่รถกลับคืนนะครับ ก็เดี๋ยวเอากลับไปใส่ประกอบกลับคืนครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรา จะประกอบใส่คืนครับก็เริ่มจาก อ่าเสียบตัวแกนตัวนี้แกน เข้าไปในเกียร์นะครับ ก็หนักหน่อยนะครับ ก็หมุนหาเข้าเหลี่ยมแล้วก็แทงเข้าได้เลยนะครับ โอเคแบบนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวนี้เราก็ใส่แป้นตัวกลางไว้หน่อยนึงนะครับ โอเคนับไปสิบเจ็ดใส่ล้อไว้ก่อนนะครับ โอเคใส่ล้อไว้ก่อน ก็ร้อยไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งแน่นครับ ร้อยหิ้วไว้ก่อน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องขยับอีกนะครับเพราะเราจะใส่แป้นหลังนะครับ เดี๋ยวเราไปใส่แป้นหลังกันต่อ ครับผมหลังจากเราหิ้วกลางไว้นะครับเราก็มาใส่ ตรงเพลาท้ายนะครับ อันนี้ผมเอาพลาสติกหุ้มไว้เพราะว่าไม่อยากให้ดินมันโดนนะ อ่าเดี๋ยวเราแกะ โอเคแกะแล้วก็ใส่ ประมาณนี้ เพลาพวกนี้มันชักกลับไปได้นะครับ ก็จะมีรอยเดิมเนี่ยก็เรามาร์กไว้เมื่อกี้แต่อยู่ประมาณฝั่ง นี่นะครับหาดูรอยกัน อ้าวเข้าไปแล้ว โอเคครับไม่เป็นไรครับ เพราะพวกนี้มันก็ balance อยู่แล้วครับใส่ข้างไหนก็ได้อ่าไม่เป็นไร เราก็ร้อยไว้ก่อน ร้อยไว้ แม่มันหลุดสักตัวกัน ก็เดี๋ยว ทำกันไปให้ตึงไล่กันก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยเอาบล็อกยิง โอเคครับเดี๋ยวเราบล็อกยิงเนาะ โอเคครับ ชุดท้ายก็เรียบร้อย คราวนี้เรา จะมา ล็อกตัวหิ้ว ตัวกลางนะครับ หมุนดูสักหน่อยนะครับว่ามัน เอ่อ มันเอียงไหมครับมัน นั่นไหมครับลองนั่นดู ดูว่า มีจังหวะงัดไหมครับลองหมุนดูนะครับ ครับลอง ลองยกดูครับ สุดตรงไหนแล้วก็กลางแล้วก็ปล่อย เสร็จแล้วเราก็ล็อกเลยครับ ก็พยายามอย่าให้มันไปซ้ายหรือขวามากนะครับก็เราลองก็ลองเสร็จดู ลองโยกไปซ้ายแล้วโยกไปขวามา มันอยู่ตรงไหนอยู่กลางก็เราก็ ปล่อยแล้วเสร็จแล้วก็ล็อกล็อกน็อตนะครับ โอเคครับ ก็เรียบร้อย ครับ นะเอากลางครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปลี่ยนลูกปืนกากบาทเพลากลางของรถ Ford Ranger ที ห้า นะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ